เอาอะไรคะ
จะเอาเป็ด
เป็ดที่ไหน มันไม่มีเป็ดลูก เอาอันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะ
จะเอาอันนี้
อันนี้เหรอคะ เอาสีส้มเหรอ ใช่ ไหนพูดสิ สีส้ม
ฮะ
ยิ้มหวานก่อน นี่ขอ
รอก่อนนะนะโบ
ได้
แกแกแก ขอไข่อยู่ที่เล้า คอขวดของเรา คอควายเท่านา คอคนขึงขัง คอระฆัง คอระฆัง คอระฆังข้างฝา คองูใจกล้า จอจานใจดี ฉอฉิ่งตีดัง
หนูทานอะไรคะ อันยาวอีกไหม ไอวาเอาลูกชุบไหมลูก เอาไหม ลูกชุบ ขอบคุณค่ะยัง <laughs> ขอบคุณ
น้องพี น้องพี
เอาไหมคะ เอา หนูไม่เอาแล้วเหรอเนี่ย
ไม่เอา เอาอันนี้
เอาอะไรคะ
เอาอันนี้
เอาอันไหน
เอาเป็ด
เอาเผ็ดเผ็ด เอาอะไรคะ
จะเอาเป็ด
เป็ดที่ไหน มันไม่มีเป็ดลูก เอาอันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะ
จะเอาอันนี้
อันนี้เหรอคะ เอาสีส้มเหรอ ใช่ ไหนพูดสิ สีส้ม
ฮะ
ยิ้มหวานก่อน นี่ขอ ขอด้วย ขอ ไอวาเอาอะไรคะ
ส้ม ส้ม
เอาส้มเหมือนกันเหรอ อ่ะ ขอก่อน ยิ้มหวานด้วย นี่ขอด้วย แบมือ แบมือค่ะ เก่ง อ่ะ พ่อให้ ไหนลองชิมให้พ่อดูหน่อย
รอก่อนนะนะโบ
ได้
แกแกแก ขอไข่อยู่ที่เล้า คอขวดของเรา คอควายเท่านา คอคนขึงขัง คอระฆัง คอระฆัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใจดี ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอเฌอพู่กัน ญอหญิงโสภา ลอชฎาสวมผ้า ตอประตักหวนหาง ทอทานเข้ามาลอง ทอมือมาโชว์หน้าขาว ฒอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ธอธงแบกคน ทอทหารอดทน ธอธงคงไม่โยน นอหนูฝักใฝ่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฝาทนทาง ศอศาลา
พอพาน
พอพานตั้งวางตั้งความสะอาดจัง
พอสำเภา
พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพาไป ลอลิงศาลา วอแหวนเรือยาว ศอศาลาเงียบเหงา สอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า รอจุฬาพระพยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต
เย้
เอาไปดู